สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิเฮ็ดกล้วยต้มนะจ้า ต้มกล้วยแบบใดให้สีสวยงามนะจ้า เดี๋ยวแม่ปอยพาเริ่มเฮ็ดนะจ้า ขั้นตอนแรกกะปาดกล้วยก่อนนะจ้า เอาน้ำใส่นำ เปิดน้ำใส่ สูตรนี้สีสวยเด้อจ้า บ่ดำบ่คล้ำจ้า สีสวย เป็นตาแซ่บนะจ้า ล้างกล้วยก่อนนะจ้า ระหว่างใส่น้ำเอาเกลือใส่นำนะจ้า แช่น้ำเกลือไว้จ้ะ พอละ ละลายเกลือลงในนี้เลย แล้วก็ปาดกล้วย แล้วก็แช่ไว้ในน้ำเกลือแบบนี้ล่ะจ้า นี่ แม่ปอยจะใส่กล้วยประมาณนี้นะจ้า สีเหลืองแหน่ สีเขียวแหน่ปนกันเนาะจ้า ส่วนมากจะเป็นเน้นสีเขียวเนาะจ้า นี่จ้า แช่ไว้แบบนี้ประมาณจัก 10 นาทีก่อนนะจ้า เดี๋ยวค่อยกลับมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า แช่ครบเวลาแล้วจ้า ล้างลูบๆๆๆ จ้า ลูบๆ เอาฝุ่นที่เกาะอยู่หน่วยกล้วยออกนะจ้า จ้ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ ไปตั้งไฟเลยจ้า ต้มน้ำให้ร้อนเลยจ้า จ้ะ ขั้นตอนต่อไปตั้งน้ำเลยจ้า ใส่เกลือลงไป คนให้เกลือละลายจ้า แล้วก็ใส่ใบเตยจ้า นี่ น้อยหลายตามมักเลยเด้อจ้า ใบเตย เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนแป๊บหนึ่งจ้า น้ำร้อนแล้วนะจ้า เอากล้วยลงไปเลยจ้า แม่ปอยใส่ไฟกลางนะจ้า รู้สึกว่าหม้อจะน้อยเกินไป ใส่กล้วยหวีหนึ่งนะจ้ะนี่ โอเค เอาฝาหม้อปิดไว้นะจ้ะ ปิดแง้มๆ ไว้ บ่ต้องปิดสนิทดอกจ้ะ ปิดพอแง้มๆ ไว้ แล้วค่อยกลับมาพ้อกันใหม่นะจ้ะ ต้มประมาณ 20 นาที หรือถ้าบ่ฮอดเวลาก็ได้เนาะจ้ะ เปลือกของอันกล้วยแตกก็พอแล้วจ้ะ ตอนนี้ผิวกล้วยเริ่มแตกแล้วนะจ้ะ นี่จะเริ่มแตกแล้ว ได้แล้วนะจ้ะ ตอนนี้กล้วยสุกแล้ว ผิวแตกแล้วนะจ้ะ ปิดไฟเลยจ้า แล้วมาเบิ่งสีของเนื้อกล้วยนะจ้า ว่าจะสีสวยงามเท่าใดนะจ้า ตักขึ้นเลยจ้า ตักขึ้นพักให้เย็นก่อนจ้า กล้วยที่ตักขึ้นมานี่จ้า มาจ้า นี่กล้วย มาปอกเบิ่งนะจ้า ยังอุ่นๆ อยู่นะจ้า มาลุ้นสีเนื้อกันจ้า โอ้ย งามจ้า สีสวยจ้า บ่ดำบ่คล้ำนะจ้า สี เดี๋ยวมาปาดเบิ่งอีกหน่วยหนึ่งเนาะจ้า นี่ สีสวยจ้า เห็นบ่จ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า กล้วยต้มเนาะจ้า นี่ สีสวย เป็นตาแซ่บจ้า บ่ดำบ่คล้ำเนาะจ้า มื้อนี้แม่ปอยกะสิจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยกะสิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ